ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟพวกฉันเนี่ยมันบ้าเหอะฟังทานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย
เชื่อเฮ้ย
เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ
สองพี่น้องนี้ character ต่างกันครับ
คุณแม่ฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าระบาช่างเขาปะไร
ลูกทุ่งบ้านนา
และดาวตลกสองดวงครับสีฟ้าและรัศมี
สวยทั้งหมดเลย เชื่อเฮ้ย
บ้านนาไม่ก็สตาเดียวไม่มีชายรักกันไม่ผิดหวังเปิดเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป แต่งตัวสวยจังเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
สวยทั้งคู่เลย
แหม เนี่ยเสียงอะสู้เราสองคนไม่ได้หรอก
ใช่
เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณแม่ฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนา
ฟังเพลงตะลุงบ้านนา
บางทีก็บ้าฟังไป ร้องไป
ลำแพนยิ้มหวานหวานหน่อยสิจ๊ะ เชะเฮ้ยเฮ้ย
ยืนเต้นไปก่อน อ่านั่นยังไงทำอย่างนั้นนะถูก
ขอเต้นก่อนไม่ได้เหรอ
สาวทานสตาวังน่ารักฉันไหม
ค่ะ
รักกันไม่ผิดหวังเปิดเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ
เชะ
หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไป
สวยทั้งคู่เลยน้องสาว เชะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณน้องปลายครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ น่า
เป็นไง
สวย
น้องเนี่ย สวยไม่ทันน้องแล้วดูสิลำแพนเองนี่คนมีบุญมาเกิดจริงๆเลยหน้าตาก็สวยจิตใจก็ดีคำน้อยคำนิดไม่เคยพูดให้ใครเจ็บ
จ๋า
ใช่
ช้ำน้ำใจ
ต่างกับเองเลยอ่ะ
เองนะไม่เหมือนพี่เองรู้หรือเปล่าทำไมพี่เนี่ยถึงห่วงเองลำแพนเพราะเองเป็นคนดีแบบนี้ยังไงล่ะน้อง
ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันน่ะใช่ลูกแม่หรือเปล่าพี่น่ะ
อ้าว
อ้าว
พูดเก่งเหมือนแม่ฉันพูดไม่ทันใครเลย
ลำแพน เอ็งดูสิบ้านเราเนี่ยมันมีแต่ผู้หญิงและอีกอย่างดูอย่างแม่อีพลอยสิ
โอ้ย
เช้าเย็นเนี่ยเมาหัวลาน้ำทุกวันและถ้าหากว่าพี่เนี่ยไม่เป็นผู้นำครอบครัวแล้วใครจะคอยปกป้องครอบครัวล่ะล่ะน้อง
เอาหน่าพี่พวงแม่นะเขากลัวพี่เขาฟังพี่ก็ดีแล้วแต่ว่าวันนี้ที่วัดเจ้าเจ็ดนะเขามีงาน
ใช่
เอ่อลำแพนขอไปเที่ยวได้ไหมจ๊ะ
พวง
โอ้ย เอ็งอยากไปเที่ยวใช่
ไปไหม
ไปด้วย
ไหม
จ้า
ไปด้วย
เอ็งมีเพื่อนไปแล้วเอ็งไปเที่ยวเถอะเดี๋ยวพี่อยู่บ้านคอยดูแม่แล้วกัน
ไม่ไปหรอ
พี่ไปไม่ได้หรอก
งั้นเอาอย่างงี้
เอาอย่างนี้
จ๊ะ
นี่ถ้าหากว่ามีสายไหมซื้อสายไหมมาฝากด้วยนะ
ได้เลย
ได้ได้เดี๋ยวเจอหนุ่มตาตีๆซื้อมาฝาก
ดูพี่อย่าไปด่ามันนะ
ดูลำแพนมันด้วยนะ
เออค่ะพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ฉันไปแล้วนะ
รีบกลับมานะ
จ้ะพี่จ๋า
สาวอยุธยาครับก็ต้องชอบกินสายไหม นางพวงอยู่บ้านลำแพนไปเที่ยวงาน ท่านผู้ชมครับ ฉากนี้พบกับอ๋อมแอมชยาภา วันนี้ครับรับบทบาทเป็นแม่ยายพวงครับ ชื่อว่าพวงนะ
รุ่นนี้แล้วลำไม่ไหวแล้ว
อดีตเคย เป็นเมรีมาก่อนนะครับ
พูดอะไรน่าเกลียด กระท่อม เก่าๆเหมือนเล้าไก่ เป็นที่อาศัย พ่อสุข เกิดเป็นคนจน ต้องทนทุกข์ ฉันเกิดในยุคโยกโย เกิดเป็นคนจน มันกลุ้มจิต ซื้อข้าวทีละลิตร ละโล
เป็นเวลาเดียวกันที่กำนันวังครับ
เก็บตังค์ไว้ซื้อเหล้า
มาหาลูกบ้าน
รับหน้าเสือ ให้มาหา ยายพลอย ซึ่งเป็นแม่ของลำแพน ฉันจะเป็นเท่าแก่วันนี้สู่ขอลำแพนไปให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของฉัน ยายพลอย
เอ้ย
ยายยาย ได้ยินเสียงแต่ไม่เจอตัวยายพลอย
เอ้ย
ยายพลอยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
อยู่ที่ไหน
อยู่เนี่ยก็อยู่แล้วใครอยู่ไหนเนี่ย
แล้วทำไมไม่ได้ยิน